มาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการเดินหน้าอุตสาหกรรมให้เป็นสีเขียวสำหรับประเทศไทยกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของ EXIM Bank พร้อมนำธุรกิจไทย ข้ามพรมแดนรุกตลาดโลกสีเขียว ต่อยอดการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ดรรักษ์วรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank เปิดเผยว่า EXIM Bank มุ่งสู่บทบาท Green Development Bank โดยสานพลังกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยไปสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ควบคู่ไปกับการยกระดับประเทศไทยสู่ประตูการค้าการลงทุน และยุทธศาสตร์ทางโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาค รวมถึงการพัฒนาคนตัวเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ไทยให้เข้มแข็ง มีศักยภาพสูงและแข่งขันได้ในเวทีโลก พร้อมกับมุ่งมั่นสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยการตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา Prime Rate หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแบ่งเบาภาระผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว และภาคธุรกิจเร่งปรับตัวสู่ทิศทางโลกการค้ายุคใหม่ที่มุ่งเน้นความยั่งยืน
เราจะพยายามสร้าง supply chain financing ก็คือพยายามที่จะเอาคนตัวเล็กเข้าไปอยู่ใน supply chain ของคนตัวใหญ่มากขึ้น เพื่อให้เขาได้มีการบ่มเพาะในระยะที่ สอง บ่มเพาะในระยะแรกเนี่ยมาจาก EXIM Bank อยู่แล้ว พอเขาเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่นะครับของคนตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีโรงเรียนที่มันมีข้อสอบที่ยากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีรางวัลในการที่จะมีคนตัวใหญ่มา commit ยอดต่อปีที่มีvolume สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับจะพยายามทำให้มีบริบทที่ประสานงานกับคนตัวใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในขณะเดียวกันเราพยายามที่จะทำ business matching จากเดิมที่เป็นแค่คนตัวใหญ่ วันนี้เราจะทำ business matching กับผู้ซื้อที่อยู่ในประเทศเป้าหมาย ที่เราอยากจะทำจริง ๆ ตอนนี้ก็มีโครงการร่วมกับ iBank นะครับก็คือจะ go halal แล้วนอกจาก go green แล้วเราก็จะ go halal ด้วยครับ
EXIM Bank ยังจะสานพลังหน่วยงานพันธมิตร รวมถึงลูกค้าผู้ประกอบการเดินหน้าพัฒนาประเทศสู่อนาคตที่ยั่งยืนค่ะ โดยไม่ทิ้งคนตัวเล็กหรือ เอส เอ็ม อี ไทยไว้ข้างหลัง พร้อมรับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึง บริหารจัดการความเสี่ยง และเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการของไทยให้ได้มาตรฐานสากล เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโลกสะอาด ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และต่อยอดการพัฒนาอย่างยั่งยืนและสมดุลค่ะ
ท่านที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับและต้องการทำธุรกิจกับต่างประเทศนะครับก็ลองปรึกษาทาง EXIM Bank ได้นะฮะ